ก็สวัสดีนะครับสำหรับนักขุดมือใหม่แล้วก็ชาวคริปโตทุกท่านนะครับ ในหน้าจอนี้ผมเปิดเจ้าตัว cryptotap ไว้นะครับ ก็เจ้าโปรแกรมนี้มันก็เป็นโปรแกรมที่ สามารถขุดได้ในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับบนเบราว์เซอร์ไอ้เจ้าตัว cryptotap เนี่ย ก็ผมจะออกมาเตือนแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย ผมเห็นบางคนที่เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้จากการขุดนะครับ ก็ มีหลายท่านเลยนะครับที่ขุดด้วย cryptotap ก็ก่อนอื่นนะมือใหม่ผมอยากจะให้ลองคำนวณ รายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คุณต้องเสียไปนะครับ ก็ในกรณีนี้ผมได้ทดลองทำการขุดเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ รายได้มันเข้ามาประมาณนี้นะกับคอมพิวเตอร์นะ 0.0015 ดอลลาร์นะครับ ก็วันหนึ่ง มี 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ครึ่งชั่วโมงเนาะผมก็คูณ 48 ไปนะครับ อันนี้ก็คือ 1 วันนะฮะ 1 วัน รายได้ประมาณ 0.072 ดอลลาร์นะ ก็คูณเงินบาทไทยนะครับ ตกวันละ 2 บาทนะ เปิดทั้งวันได้แค่ 2 บาทนะครับ แล้วก็ 1 เดือนได้เท่าไหร่นะครับ 1 เดือนก็ 69 บาท ถูกไหมฮะ อันนี้คือรายรับคุณได้ 69 นะครับ แต่ค่าไฟที่คุณต้องเสียนะครับ สมมุตินะ คอม 1 เครื่องนะครับ ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้นะครับ อย่างเก่งก็ 120 วัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เปิดเครื่องตลอดเวลา ผมตีว่า 120 วัตต์นะ ก็ผมจะหาร 1,000 นะครับ แล้วคูณ 24 ชั่วโมงนะ ก็กินไฟวันละ 2.88 วัตต์นะครับ ก็2.88 หน่วยสิ ไม่ใช่วัตต์นะครับ 2.88 หน่วย แล้วก็คูณเงิน ค่าไฟนะ ก็จะตกวันละ 11 บาทนะครับ 1 เดือนนะครับ ค่าไฟปาไป 300 กว่าบาทแล้วนะครับ ก็ คิดเยอะๆนะครับ ค่าใช้จ่าย 300 กว่าบาท แต่ว่า รายได้คุณแค่ ไม่ถึง100ครับ ทีนี้ นะครับ คุณอาจจะไปเห็นคลิปคนอื่นที่เหล่ายูทูบเบอร์หรือบางคนที่เขาบอกว่ารายได้เขาหลักหมื่นต่อเดือนนะครับสำหรับการขุดด้วย CryptoTab เนี่ย อันนั้นเขา เขาหลอกคุณนะเขาหลอกคนอื่นให้มาขุดให้ นะครับคือเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่มีคนมาสมัครต่อเขาแล้วก็ทำการขุดนะครับ เขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขุดของคุณนั่นแหละนะครับโดยที่ตัวเขาไม่ได้ขุดเองเลยนะครับ โดยที่ ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ลองไปย้อนดูนะสำหรับใครที่ไปสมัครต่อคนอื่นมาเนี่ยลองไปย้อนดูนะครับว่าเขาได้ขุดเองจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปส่องดูนะ ตามคลิปในช่องอื่นๆน่ะ ไม่ได้ขุดเองเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นระบบ mining network มีเป็นพันคนเป็นหมื่นคนนะครับ ที่เขาไปหา ลูกทีมเขานะครับเป็นหมื่นคน แล้วก็ขุดให้เขานั่นแหละฮะโดยที่เขาไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่า คนที่ยังขุดอยู่ณตอนเนี้ยทำไมถึงยังขุดนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามุมมองของคนที่ยังขุดอยู่ทำไมถึงยังขุดนะก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะแต่ผมก็เตือนสำหรับมือใหม่ไว้นะครับลองคำนวณรายรับกับรายจ่ายที่เราต้องเสียไปเนี่ยมันคุ้มกันหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับผมแนะนำว่าหยุดได้ก็หยุดนะครับอย่าไปขุดนะ มีแต่เสียกับเสียนะครับ เข้าเนื้อตัวเองด้วยซ้ำนะครับ มีอย่างเดียวก็คือต้องไป ให้คนอื่นมาสมัครต่อคุณแล้วก็ให้เขาขุดแทนคุณก็มีแค่นั้นนะครับมันก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ คนแรกโดนหลอกแล้วก็ต้องไปหลอกคนอื่นต่ออย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากหารายได้เกี่ยวกับการขุดนะฮะก็ไปขุดแบบใช้การ์ดจอดีกว่าครับ ก็ มันเห็นเงินเป็นเม็ดเป็นหน่วยมากกว่าการมาขุดแบบนี้นะครับ เนาะก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาสั้นๆเพียงเท่านี้แหละครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
I know, I know, I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a thousand.